โอเคครับทุกคนสวัสดีกันด้วยครับอยู่ในในช่องนนทวัฒน์
อยู่ในกัน
คือตอนนี้นะครับผมมีคนหลับอยู่ในสตูคือตอนนี้เราคิดแผนการไว้แล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูกันได้เลย ดูกันได้เลยดูกันได้เลย นี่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 ไอ้สัตว์
ไปดูกันเลยเลย
ห้องตายวันไหนเหรอ
เฮ้ยอย่าไปอ่ะ
อย่าให้เล่นอะไรไม่รู้เรื่องช็อกตายขึ้นมานะโอ้ย
ดูดูดู
อ่ะดูดูมันทำดูมันทำ ดูมันทำดูมันเดินดูมันเดิน เดินดูมันเดิน ไอ้ยัยจะไปหาเล่นอย่างนี้ มันจะเป็นบาปติดตัว ดูมันทำเข้า
เอามาอีกอ่ะ
ไอ้ไอ้ เรื่องตามันแดงก่ำอ่ะแล้วถ่ายอะไรกันอ่ะมึงดูตามันดิโคตรแดงอ่ะไอ้ตีแพ้มันดูดแล้วเด้อ
ยังไม่ได้นอนเด้อ
อยู่แล้วมันอย่างเงี้ยมันก็แก๊กก็แก๊กคอ
ไม่ใช่อันนี้เรามาทำเล่นเฉยๆไม่ใช่ไม่ได้เป็นจริง
จะไปหาทำยังไงนะกลัว
เอาทำไมอ่ะ
เขาจะว่าเอา
ใครจะว่า
พี่น้องๆอ่ะ อย่าไปหาทำไมมันไม่สุจริต อย่าเอออย่าไปทำ
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นจริง
ไม่เป็นหรอก
มันจะเป็นบ้าจริง
แต่ถ้าเมื่อกี้ทำแล้วพวกกูช็อกขึ้นมาทำไง
แล้วมึงเล่นไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ว่าว่าตอนนี้มันดึกแล้วด้วย
แล้วดึกแล้วด้วย
ทำไมพวกพี่ถึงมานอนนี่
กี่โมงนะตีโอ้โหเกือบตีห้า กี่โมงนะ อย่าไปหาเล่นไหนมันไม่ดี
ไม่แล้วทำไมวันนี้ถึงมานอนตรงนี้กันสองคนพี่น้องมีเหตุผลตรงไหนไหม
มันง่วง มันง่วงมันง่วง
ได้เมาอะไรกันมานอนแล้ว
ไม่เมา
ไม่ไหวนะเข้าบ้านไม่ได้นะ
อย่าไปหาเล่นอย่าไปหาเล่นอย่างเงี้ยเขาจะว่าเราเอาเปล่าๆเดี๋ยวต้องทำใหม่ดิมันเป็นยังไง
เขาจะว่าอะไรเอา
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวคอมันจะเคล็ดเอา
ไม่ไงมันเป็นอย่างนี้เฉย
แล้วไปจำใครเข้ามาอย่างเงี้ยนะ เอ้า
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
มันจะคอมันจะเคสเอาไอ้อย่าไปหาเล่นเลย
ไม่เป็นมันไม่เป็นครับผมทำประจำ
อย่าไปทำ กูบอกว่าอย่าไปทำมันบอกมันทำประจำ แล้วเริ่มทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบสองครับ
เลิกเลยนะ
คือเวลา คือเวลาผมอยู่บ้านอะเวลาแบบผมลงอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะเข้าบ้านตอนกลับบ้านอะ
อ่า
ไม่รู้อะไร มาอย่างนี้เลยอยู่ข้างรถ ยืนดิข้างรถ เอาจริงยืนข้างรถเลยผมงงเลยนะ
มันเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น
ไม่รู้อ่ะพี่
เลิกพยายามเลิกทำพยายามอย่าไปเข้าใกล้มอเตอร์ไซค์พอเลยพอเข้าใกล้มอเตอร์ไซค์เป็นอย่างนี้ทุกที
ครับ
หยุดเลยนะ
ครับผม
นั่งลงมาคุยกันก่อนนั่งลงเลยไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะไม่ดีเอามันจะเป็นบาปต่อเรา
อืม
แล้วถ้าจะโอ้โห
คนอื่นก็ตก หมดเลย
แล้วถ้าช็อกตายขึ้นมาตอนนั้นน่ะเป็นเป็นยังไง
ขอโทษครับ
เฮ้ยขอโทษมันไม่ได้หรอกดูก็ล่ะ
ใช่ เมื่อกี้กูตกใจไหม
มันน่ากลัวจริง เหมือนอสุรกายอ่ะเหมือนปีศาจอ่ะ
ก็ไอ้นู่นให้ผมทำ
ใครให้ทำ
คนนู้นครับ
อ้าวเจ๊เจ๊ นั่นถือกล้องนี้เดี๋ยวเราให้นั่นทำนี่เป็นยังไงไอ้นั่นแสดงว่ามันต้องทำเป็น
ทำเป็นใช่ไหมไหนลองทำให้ดูสิ
เราไม่เป็น
ไหนลองลองไหนมานี่มึงมานี่เลยมึงสั่งให้มันทำใช่ไหม
ทำไม่เป็นพี่
ไหนมึงทำดิ
เซ็กซี่สุด
คอ
ทำไม่ได้
ผมบอกแล้วมันทำไม่ได้ คอมันในนี่
อย่างเงี้ย
มันเท่า
เอาพ่อมึงอะ
เอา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 
เอาเอาอะไรอ่ะอ้าว
เอา
อ้าว
เอาคือ
ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้ตีแล้วไม่ต้องไปขายมันแล้วด้วย
อืม
ขายอะไรพี่
ไม่ไม่มึงรู้อยู่แก่ใจมึงไม่ต้องให้มันดูด ดูดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
มึงดูดนะ อ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
บอกมึงแล้ว
อ้าว
อย่าไปดูด หน้ามึงเลยเป็นอย่างงี้ไง
บุหรี่เฉย
ไม่เอาพอเลย ไปนอนกันเลยไป
โอ้ไล่ไปนอนอย่างเงี้ยเพิ่งตื่นกี้นี่
เข้าไปนอนกัน ไปเลย เอาเอาแน่แน่ บอกว่าอย่าทำ นอนกันเลยนะ แล้วแม่พระพ่อออกมาเล่นอีกแล้ว นอนเลยสองคนมึงอ่ะ แม่งดึกๆก็เป็นอย่างนี้ทุกที นอนเลย อย่าเล่นอีกนะ โอเฟ นอนยังวะ นอนชัวร์ไหมเนี่ย เอา มึงทำอะไรกันอีก นอนเลยนอนเลย อย่าให้เห็นว่ามึงเป็นอย่างนี้อีกนะนอนเลยพวกมึงนอนกันเลย เลิกเล่นกันเลย มันเล่นแล้วมันเป็นอย่างนี้เว้ยเมื่อกี้เกือบตายอ่ะ
อืม
เกือบเกือบตายเนี่ยเฮ้ย แล้วมันทำมันไม่เหมือนคนปกติเดินดูมันเดิน มันทำแล้วมันเหมือนคนปกติที่ไหนกันแล้วมันเดินโอ้โหเล่นอะไรกันไม่รู้เรื่อง
กูได้ยินเสียงตีน
อืมมันนอนกันจริงไหมวะ เฮ้ยมันไม่นอนนะมันอยู่ไหนกันนะ เฮ้ย
พี่ปาดูตัวนี้โอ้ตัวนี้อุตส่าห์หาท่าพี่
ไอ้บางหัวก็บางแม่งผมโคตรใหญ่อะ
พี่ปาดูตัวนี้
บางไงบางไงนั่นนะ
บางกล้อง
แล้วเห็นไอ้นี่ไหม
เห็นเห็นเห็นมันแต่ไม่เห็นไอ้เจม เห็นไอ้เจมทำมือมาอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่บอกมันออกมาอย่างนี้เลย ยืนแอบอยู่ข้างประตู อ้าว อย่างเงี้ยท่าหมาชิบะให้ อ้าว
ไปนอน
พูดง่ายดิ
นอนเลย
โอ้ ยโอ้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 ย เบียดครับเบียด หาประกันดีเบียดครับเบียด กระจกหายไปเลยข้างหนึ่ง
ทำไมพวกมึงดื้อกันจังวะฮะ ฮะ
ดื้อดื้อที่ตัวกู
ดูพูดดูพูด
เออเออ
นี่พ่อนะนี่พ่อนะ
หยุดเลยหยุดหยุด
เนี่ย พ่อเลี้ยงเนี่ย
เลิกเลยนะเลิกเลยนะ
ดูแล้วพี่
ฮะ
นอนนอนนอนอย่าให้พูดยากว่ะดึกดึกกันแล้วพอเลยไปตี อะไร
ดึกดึกกันละ
วายคุณจะพูดไม่ถูก
แม่มึงอะอยู่วัดไหน ฮะท่านอยู่วัดไหนกัน ไอ้ นอนนอนเลย ไปโอ้โหตู้อะไรก็ไม่เก็บกันมึงดูดิ ตรงตู้มันไม่ปิดเนี่ยนะของมันเล่นอะไรกันไม่เก็บกันสักอย่างเลยเนี่ยโอ้อยากยงอยากย่ายนี่เละไปหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลง เฮ้ยเฮ้ยโต๊ะหักเลยคุยเลย
โอ้ยขาหักเลย
โอ้ยตายเลย
อุ้ยหลัง หลังก็ได้ลิงด้วย
ไอ้เหี้ยที่บอกเลยนะว่า
กระแทกตรงปากมันเนี่ย
ฟังกูด้วยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากนี่คนเดียว
เออเอาทำไมอ่ะ
ก็มึงไม่นอนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปนอนแล้วเพราะมันทำให้วุ่นวายมากเลยตอนนี้
ได้เจ็บตัวอีกแล้ว
แล้วทำไมไม่นอนเลยอ่ะมึงเป็นอย่างนี้อีกแหละ
มานอนก็ได้มา อย่าไปว่ามัน
อย่าร้องอุ้ยร้องเลยตีดูดิมันร้อง
มวนตะมวนเหมือน แบบอยู่ๆก็นิ่งไปแล้วก็
เนี่ยมันร้อง ไอ้ลองดิไอ้ขอโทษ
อุ้ย
มันออกแนววีดเลยอ่ะ ลูกหมาลูกหมา
พอแล้วพี่ปาล์มจะไปนอน
เออก็ไปดิใครห้ามใครว่าล่ะ
ไปไปนอน
พี่ไปนอนได้ไหมเนี่ย
อืม
ไปเลยทั้งคู่เลย บ๊ายบายครับ
ครับ
สวัสดีครับกูไนท์ เฮ้ยนี่นอนจริงไหมพี่เจมส์ หลับจริงนะ
ไหนมึงสอนกูดิ สอนกูหน่อย
โอ้ยจะนอนแล้ว ค่อยสอน มึงหลอน พี่ปาล์ม